อ่ะถ้าแอดนะครับมีโจทย์ให้กับทุกท่านนะ สมมุติเราเปิดไฟล์ Excel มาเนี่ย คอลัมน์แรกเป็นคอลัมน์เป้าหมายใช่ไหม แล้วคอลัมน์สองเนี่ยเป็นยอดขายจริงๆนะครับ แล้วผมอยากให้ท่านเนี่ยเขียนสูตรในการคำนวณว่าผลต่างระหว่างเป้าหมายกับยอดขายเป็นเท่าไหร่ในแต่ละแถวเนี่ยครับ ทุกท่านจะทำกันยังไง อ่ะถ้าผมลองเดาใจนะ ก็น่าจะมาเคาะใช่ไหม ก็เขียนไปเลยเท่ากับช่องนี้นะครับ ลบกับช่องนี้ใช่ไหมครับ อ่ะนี่เราก็ได้ผลลัพธ์ผลต่างของแถวแรกใช่ไหมแล้วถ้าอยากได้แถวอื่นก็ค่อยลากสูตรมาใช่ไหมครับ หรือถ้าใครไม่ลากสูตรเนี่ยก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ใช่ไหม ก็จะเป็นสูตรนะครับไหลลงตามมานั่นเอง อ่าแต่ในคลิปเนี่ยครับผมจะแชร์วิธีการเขียนอีกแบบหนึ่งนะ ที่ถ้าเราต้องการจะเขียนสูตรเหมือนกันนะครับ ทุกแถวเลย โดยใช้สูตรเดียวกันนะนะครับ จะเขียนได้ยังไงต้องบอกก่อนว่าการที่เราเขียนอ้างอิงถึงช่องเซลล์ต่างๆนะครับ มันคือการเขียนอ้างอิงนะครับ แบบต่อช่องเดียวหรือต่อเซลล์นะครับ อย่างนี้ครับคือหนึ่งเซลล์เนาะอย่างเช่นผมเขียนว่าเท่ากับ เอ หนึ่ง อย่างเงี้ยครับ มันคือการเขียนอ้างอิงแค่ช่องเดียวหรือเซลล์เดียว แต่นะครับมันมีวิธีการเขียนอ้างอิงอีกรูปแบบหนึ่งนะที่เขียนเป็นแบบช่วงนะครับเขาเรียกว่าเป็นการเขียนแบบ array formula นั่นเอง ตรงนี้ครับแทนที่ผมจะเขียนว่าเฮ้ยเท่ากับช่อง เอ สอง เป็นต้นเนาะนะครับ เพื่อจะมาลบกับช่อง บี สอง ใช่ไหมผมได้มาเขียนว่าครับ ผมอยากลบตั้งแต่ช่อง เอ สอง จนถึง เอ สิบเอ็ด ก็คือช่วงตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ มันลบกับช่วงของ บี สอง ถึง บี สิบเอ็ด นั่นเองเห็นไหมครับ มันจะเป็นการอ้างอิงแบบสองช่วงเนาะ ช่วงแรกก็คือนะครับ ช่วงที่เป็นกรอบสีฟ้า และช่วงที่สองเป็นช่วงที่เป็นสีแดงนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรากด enter ไปนี่เห็นได้ว่าครับ วิธีการคำนวณเนี่ยนะครับ มันก็คำนวณแบบตามปกติเราต้องการเนาะก็คือเอาช่องนะครับของคอลัมน์ A ตั้งด้วยคอลัมน์ B ลบทีละแถวนั่นเอง แต่วิธีการเขียนแบบนี้ครับ เราจะเขียนแค่ช่องเดียวครับ ก็คือช่อง ซี สอง ตามตัวอย่างนี้ และที่เหลือนะครับ มันจะเป็นสูตร array ไหลลงตามมานั่นเองนะครับ ข้อดีของอันนี้ครับ มีหลาย ๆ เรื่องนะ เรื่องแรกก็คือนะครับ เกิดมีคนมามือซนหรือเราซนเองเนาะ มาลบข้อมูลนะครับ ในระหว่างแถวเนี้ย มันก็จะไม่หายไปครับ เพราะว่าสูตรจะถูกการคำนวณใหม่เสมอ กับข้อที่สองครับก็คือถ้าสมมุตินะครับ มีการเพิ่มข้อมูลนะ ผมอาจจะเขียนเผื่อเลยก็ได้ว่าแบบเฮ้ยเอาถึงช่องนะครับ แถวที่ร้อยมาลบกันนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับว่าช่วงของข้อมูลอะไรที่มาลบกันหรือมาทำอะไรกันเนี่ยนะครับ มันต้องมีขนาดเท่ากันนะนะครับผมจะเขียนเผื่อไปเลยก็ได้แล้วถ้าสมมติมีคนมาใส่ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วอย่างเงี้ยอย่างเช่นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยครับสูตรตรงนี้ครับมันก็จะควร auto นั่นเองนอกจากสูตรในการมาบวกลบคูณหารกันแล้วนะครับ สูตรต่างๆนะนะครับ อย่างเช่นการเอา text มาติดกันใช่ไหมครับ ก็สามารถใช้วิธีการเขียนแบบนี้ได้เหมือนกันนะ อย่างเช่นผมนะครับ จะ refer ถึงช่อง เอ หนึ่ง นะครับ จนถึงช่อง เอ สิบเอ็ด เหมือนเดิม แล้วเอาช่วงของช่อง A นะครับ มาทำเป็นตัวสอดติดกันเนาะนะครับ ตั้งแต่ช่อง บี หนึ่ง จนถึง บี สิบเอ็ด เป็นต้นนี่นะครับ เราก็ทำการนะ merge นะครับ ตัวข้อความเนี่ยนะครับ มาติดกันได้ในแต่ละแถวนั่นเอง เราก็จะมีคำถามครับว่าเฮ้ย แล้วใน Google Sheet ล่ะ เขียนแบบ Array แบบใน Excel เมื่อกี้นี้ได้หรือเปล่านะครับคำตอบตามนี้เลยนะครับ สมมุติผมเขียนตามที่เราคุยกันนะ เอ สอง จนถึง เอ สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ลบกับ บี สอง จนถึง บี สิบเอ็ด คำตอบก็คือนะครับจะไม่ได้ไหมครับ มันก็จะคำนวณจะคำนวณนะ เฉพาะนะครับ แถวแรกที่มันเจอก็คือแถว เอ สอง บี สอง นั่นเองนะครับ มันจะไม่มีสูตรไหลลงไปนะครับ ในกรณีของ Google Sheet นะ ถ้าต้องการเขียน Array Formula ครับ จะมีสูตรอยู่แล้วนะในการใช้งานคือสูตรนี้ครับ ให้ทุกคนนะครับมาที่หัวของคอลัมน์เสมอหรือแถวแรกเสมอนะนะครับ แล้วเขียนว่า Array Formula นี่ นะครับ แล้วตรงนี้ครับเราค่อยเขียนไม่ได้ว่าจะให้ทำอะไรยกอย่างเช่นผมจะให้ช่อง A สอง นะครับ จนถึง เอ สิบเอ็ด มันลบกับ A อ่ะขออภัย บี สอง นะ จนถึง บี สิบเอ็ด Enter นะครับ มันก็จะคำนวณได้ตามนี้นะครับ แต่ถ้าลองดูเนี่ยมันยังชิดไปเนาะ แปลว่าผมต้องเริ่มแต่ เอ หนึ่ง จนถึง บี หนึ่ง นะครับ ขึ้นแบบนี้ โดยข้อเสียของการเขียน array formula ครับ จะสังเกตได้ว่าครับหัวของคอลัมน์เนี่ยมันจะขึ้นเป็นแบบนี้ใช่ไหมนะครับ หรือขึ้นเป็น หัวคอลัมน์ที่เราไม่ได้ต้องการนะครับ ถ้าต้องการจะเซตนะ ก็เขียนสูตรเพิ่มเติมไปหน่อยนะครับ ในการเช็คก่อนว่า if นะครับ if นะครับ ถ้าคอลัมน์ A นะครับ ตั้งคอลัมน์เลยนะ เขียนเวลาเขียน refer ครับ ต้องเขียน refer นะครับ เป็นช่วงๆนะ ถ้านะครับ คอลัมน์ A เนี่ย แล้วก็ เราจะให้เขานะครับคำนวณหาเลขแถวเนาะว่าเลขแถวของคอลัมน์ A เนี่ยนะครับ ถ้าเท่ากับเลขหนึ่งนะนะครับ ก็ให้ return เป็นข้อความหรือเป็นชื่อของหัวคอลัมน์เองนะครับ ว่าอ่าเป็นผลต่างเป็นต้น แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็ เป็นการคำนวณที่เหลือนั่นเอง เถอะไป เห็นไหมครับแค่นี้เราก็สามารถเซตนะนะครับ หัวของคอลัมน์ได้โดยการเขียนสูตร check if else นะครับ เช็ค เลขแถวนี่นะว่าแถวนะครับ เป็นแถวที่หนึ่งหรือเปล่าถ้าเป็นแถวที่หนึ่งนะครับ ก็ให้ชื่อคอลัมน์ตามนี้ถ้าไม่ใช่ก็คำนวณนะครับ แบบปกติเลยนั่นเอง